โอ้ไอ้สารทั่วไอ้ hunter ชั่วมึงอย่าให้รู้กูรู้นะบ้านมึงอยู่ไหนกูจะเผาบ้านเอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับ DuDee Channel แล้วในวันนี้เราก็อยู่ใน Identity V นะครับเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะรอดกันสิกันหรือเปล่าหรือจะโดนเก็บสีครับผมไปเลย ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องเล็กๆนี้นะครับขอบคุณครับ
เมื่อไหร่ hunter จะกดเนี้ย
จะเปลี่ยนตัวใช่
<laughs>
นี่คือแผนของเราใช่ นั่มใจโคตร
น่าใจมาก
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่กูอยากพูด
<laughs> ได้เด้อ
ยังไม่กดอีก กูเล่นหมอก็ได้อีกสัตว์
มัน <laughs>
Hunter ฉลาดว่ะอวดรู้ใช่ไหม
มาวะด่านนี้พี่เอาจริง
เดี๋ยวจะปิดไมค์เล่นเลย
โอ้โหด่านนี้แหละ ด่านโปรด โปรดเถิด โปรดเถิดคนด
แล้วทำไม พอเขาเล่นตาบอดต้องมาเจอด่านใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ี โอ้โหพี่อยู่ฝั่งเดียวกับ Black and White ว่ะ
เอาแบ็กกับมายืนนิ่งว่ะ
เดี๋ยวมันก็เดิน เดี๋ยวมันก็เดินเชื่อพี่ดิ มันน่าจะเดินมาหาพี่คนแรก พี่คิดไว้เช่นนั้น น่าจะมา
ใครมาทำไฟปลับแปลบไปอยู่ข้างหน้ากูวะ
เฮ้ยมันเงียบมากเลยทุกคน พี่งง เอาวิวเงียบเลยว่ะเฮ้ยปิดไมค์เล่นจริง
จริงจัง
โคตรจริงจัง
จริงจังแค่ไหน
จริงจังเกมมิ่ง
แค่ไหนเรียกชินจัง
เครื่องนี้พี่จะไม่ถอดรหัส เสร็จนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้พี่มากๆน้ำกลัวโคตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงลมเสียงลม
เดินแล้ว
โอเคมันไปละ มันขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า มันเปิดตู้ ทำไม เฮ้ยมันทำแบบนี้ไม่น่าใจเลย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้พี่ถอดรหัสไป99เดี๋ยว มันไปไหนอะ
ไม่รู้
มันหาย
รู้แต่ว่าไปทางความอู้เห็นแล้วจ้า
ถ้างั้นพี่เสร็จเลย พี่เอาให้เสร็จ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งลงตลกนี่
โอเค พี่เอาให้เสร็จพี่เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอาเครื่องนี้ต่อโอเค
ทำไมต้องเอาด้วยวะลุง หื่นกามอ่ะ
หื่นอะไรปั่นหมายถึงถอดรหัสสิเอ้ยเรียบร้อยป่ะ
ไม่ตาบอดฉัน
นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ยวิว
ยาย จริงอะไรล่ะ จริงก็ว่าแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
วิวป่ะ
มันรับมา
ลุงไปช่วยดิ
ฮะ อ๋อพี่ต้องช่วยใช่ไหม พี่เล่นตอนนี้พี่ต้องช่วยใช่ไหมพี่ลืม ขอโทษ พี่ขอโทษ
โอ้โห มีอย่างเรื่องอย่างนี้มีลืมด้วย
ลืม
นิสัยไม่ดีเลยว่ะ
ปั่นขึ้นเหรอถามจริงลุง
พี่กำลังไป พี่ปั่นไม่ขึ้นแต่พี่ปั่นไม่ขึ้นแต่อย่างอื่นขึ้น
อะไรขึ้น
ขึ้นบันไดไงขึ้นบันได วิว
เฮ้ย
นี่พี่เอง
ใครบอกจะมาช่วยวะ
วิวนี่
หมอมาช่วยแล้วไม่ต้องแล้ว
วิวนี่คือพี่เอง เออ
อะไรอ่ะ
เออ
เขาทำกันเอ้า
เออ
พี่เขาเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ ไปดีกว่าเว้ย กูขึ้นม้าเลยกูขึ้นม้าโยโย่
งงใจ
โยโย่ ขึ้นม้าดูเลย
แล้วทำไมลุงไม่ยิงปืนระหว่างทางอ่ะ
ขึ้นม้าดูเลย
เออทำไมไม่ยิงก่อนค่อยช่วยโอ้
จังหวะเมื่อกี้พี่แบบมันแหลกไงมันแหลก คือมันแหลกโคตร ตอนนี้พี่เล่นม้าหมุนอยู่พี่กำลังดู <laughs> น้ำใจโคตร
พี่ควรทำแบบ
พี่
โอ้โห
ทำแบบนี้พี่ดีมาก
จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย
อุตส่าห์ปิดไมค์เล่นแล้ว
พี่ดีมากคือ มันเป็นแผน นี่ไง
เป็นแผน
โอเคพี่กำลังไป
ใช่เหรอวะ
มันมอง เอาว่ะพี่กำลังจะช่วยพี่วิ่งผ่าน
ไม่ต้องบอกเห็นแล้ว
พี่วิ่งผ่านสอง ผ่าน
เอ้ยมันตีแล้วนะ
ไป พี่น้ำใจเดี๋ยวพี่นั่งเองน้ำใจมาก เทรดหนึ่งเทรดสองเทรดหนึ่งเทรดสองกูเปิดกล่องโชว์ไงน้ำใจโคตรน้ำใจมากบอกเลย
มันไม่เอาไง เทนหนึ่งเทนสองว่ะ โอ้ มันเอาไหมล่ะ
ฮันเตอร์เมินว่ะ What the fuck
มันเอาไหมล่ะ
มันไม่เอาไงพี่สวย
เจอเปิร์กผีเมินไปดิ
พี่ขี้เหร่เหรอวะ พี่ว่าพี่
ใช่
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
เก่งสุดแล้ว เออนี่ไง
ได้อะไรมา
มันคือความต้องการของพี่พี่อยากนั่งเก้าอี้
ได้อะไรมา
ไปถอดรหัสเลย
มีใครเขาอยากนั่งเก้าอี้บ้างวะถามจริง
พี่ทำเพื่อน้องๆไง พี่ทำเพื่อทุกคน เป็นไง
ไม่ใช่ละ
พี่จะให้เพื่อนๆน้องๆถอดรหัส แล้วเราจะรอดไป แล้วเราก็จะรอด
น้องไม่รอด น้องไม่รอดแล้วไง
อะไรนั่นวิวไม่เกี่ยววิวคือตัวทำเกมไงคือต้องตายคนแรก ฉะนั้นเนี่ยวิวต้องแบบ
เออ เออ เออเออเอออืมแล้วถ้าแพ้ล่ะแล้วถ้าแพ้นะจะขำกิ้งเลย
ภูมิใจ โอเคป่ะ ไม่แพ้ไม่แพ้ คุณหมอ I need help ว่ะ คุณหมอ สนใจผมหน่อยฮัลโหล ดี เอาไอลีนั่ง
แค่ บอกเดียวเนี่ย
อะไร
บ่นทั้งเกม
หืม
ผัดเยี่ยวมา
พี่ว่ามันน่าจะวาร์ปมาตรงนี้ พี่ควรไปช่วยไหม
อ้าวเราเครื่องตรงรถไฟเสร็จแล้วเหรอวะหาหมอดิคุยกับหมอหน่อยดิ
ฮัลโหลหมอโอ้ยขอโทษหมอหมอมันวาร์ปมาหมอ
มันพุ่งไปแล้วมันพุ่งไปแล้วมาช่วยหน่อยน้อง
หมอกำลังไป
พี่กอฟทำ โอ้ย
<laughs>
พี่ปั่นไฟช้าพี่รู้ไหมเนี่ย
นี่ไงพี่กำลังไปนี่ไงโธ่ ทุกคนกำลังทำให้พี่ดูแย่ <laughs> ทุกคน พี่ดูแย่มากๆตอนนี้
ร่างข่าวมันเดินเร็วเนี่ยพี่กอฟมันเล็งแล้วเนี่ยมันเล็งไปดักหน้าแล้วเห็นไหม
ชึบ ชึบ ยูฮูยูฮู เออน้ำใจโคตรเดี๋ยว
ยอด
ก่อน
โดนตีไปซะ
ไปเดี๋ยวพี่นั่งเองน้ำใจมาก
นั่งคราวนี้ตายเลยป่ะล่ะ
เออตายเลย
<laughs> น้ำใจโคตร
<laughs> เดี๋ยว บนสะพานมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้าไอลิกู มันน่าจะมาที่เดิม
เราสองคน
เกมนี้เราจะเอาเสมอ โอ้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 เสมอโคตรเลย กูไม่สนแม่งละ
เสมอก็มาแล้ว เสมอก็มาแล้ว
ไป วู้ฮู้ มันไม่รู้หรอกว่าพี่อยู่นี่
ไม่น่าวิ่งมาเทรดลุงเลยอ่ะ
นั่นแหละคือ
ควรปล่อยให้ตาย ควรปล่อยเฮ้ยมัน
เฮ้ยมันมาดักหน้า
เป็นการที่ทำดีมาก
หลอนเลยอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
เพื่อนหลอนอ่ะ
พี่ถอดรหัสอยู่พี่ต้องรอด
ลุงหลุมอีกฝั่งหนึ่ง
จะเสร็จยัง
โอ้โหอีกฝั่งหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
จะเสร็จยัง
มันมา
เครื่องเนี่ยจะเสร็จยัง
พี่จะ มันมา
ขึ้นอีกแล้ว คิดว่าเขาเห็นไหม
ไม่เห็นหรอก
คิดว่าเขาไม่เห็นเหรอ
ปั๊บ
มันคือการจุกถูกปะ
จุกใช่นี่คือการจุกโอ้โห
เขาเลยช็อก
โอ้โหนี่ไงมันเป็นแผนไงเพื่อให้ด็อกเตอร์ลุกขึ้นพอด็อกเตอร์ลุกขึ้นพี่ก็จะลุกขึ้น
เยอะ
มันคือแผน
เยอะสุดยอด
มันคือแผนพี่ เอาว่ะ hunter แบบปวดหัวแล้วตอนนี้ hunter แบบกำลังหัวร้อน เชื่อพี่ มันหัวร้อนโคตรๆเชื่อพี่ดิ มันเดินกลับมานี่ไง เดินกลับมา แล้วมันจะเอาพี่นั่งว่ะเดี๋ยวก่อน hunter ให้กูจุกอีกสักรอบได้ไหมล่ะ อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงโอเคปะ เดี๋ยวจับจังหวะทีนึงปั๊บแล้วก็ ปึ๊บขึ้น เออ <laughs> กูทำอะไรของกูวะเนี่ย hunter
นางพยาบาลบอกว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะขอถอดรหัสกันนะคะ
จัดไปพยาบาล มันเฝ้าแล้วเนี่ย มันว้าไปแล้วพยาบาล พยาบาลพี่จะรอดเหรอวะเนี่ย
พี่มีลุกเองบ้าง
พี่ลุกเองไปแล้ว
ลุกไปแล้ว
ลุกเล่นกับมันไปเมื่อกี้
อ๋อเหรอ โอ้ยน้ำใจโคตร
<laughs> แน่นอน พยาบาลพี่เอ้ยจุกอยู่ลมไม้ ลมไม้ซ้ายขวา ยังวิ่งมา
โอ้ยโดนกระดิ่งอ่ะ
วิ่งมากระดิ่งแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอหลุมนี่ไงพยาบาลพี่ก๊อฟตายไปเลยให้พยาบาลรอดเถอะ
พยาบาลโดนไล่อยู่เปล่า
พยาบาล
ถ้าพี่ฆ่าตัวตายได้พี่ก็จะฆ่าแต่พี่ทำไม่ได้
ใช่ กระโดดน้ำตายไปเลยพี่ก๊อฟ
ได้เหรอ
ได้เฮ้ยพยาบาลงงอ่ะ
พยาบาลงง
พยาบาล
พี่ว่าเราชนะว่ะ พี่ว่าเราชนะแล้วแหละ
หมายถึง hunter ชนะใช่ป่ะ
เรานี่แหละ hunter มันหัวร้อนแล้วเนี่ย
รู้ไหมนอกจาก hunter หัวร้อนแล้วใครหัวร้อนกว่า พวกเราเนี่ยแหละ
ใครวะ เอาเหรอ
พวกเราเนี่ยแหละ
เอ้เราหัวร้อนเหรอวะ
หัวร้อนก็เพราะพี่เนี่ยน้ำใจโคตรอะไรวะ
<laughs> เอ้ยนี่เราเล่นดีที่สุดแล้วเนี่ย
เหรอ
มันเป็นเพ่อปิงเว้ย
ได้ข่าวว่าเล่นเมนหลักตัวเอง
จริงๆเหรอ
ใครมันโม้วะพี่เนี่ยเล่น coordinator เก่งที่สุดแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่เห็นอ่ะพี่จุกตั้งนานเมื่อกี้
โจ๊กตั้งนาน
เอาคานเร็วมาน่าก็จะดีสำหรับลุงเหมือนกันนะ
พี่ไม่ได้เอามา
อะไร
ไม่ได้เอาอะไรมา
พี่ว่ามันเป็น perk ที่กะโคตรว่ะ perk นี้แหละดีสุดแล้ว <laughs> เออโอ้ยมันเรียบร้อยบินว่ะพยาบาลเอ้ยไม่ตายเหรอฮัลโหล
เฟสสอง
โอ้โห พยาบาลกูขอโทษ
พยาบาลต้องอยู่ห่างจากหลุม
อันนี้เทล พยาบาลลุกขึ้นมาช่วยกูหน่อยลุกไม่ได้แล้ว
ลุกไปแล้ว
โอ้โห
น้ำใจของ
ไม่เป็นไรว่ะ อย่างน้อยวิวก็ตายคนแรก
ไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็ไม่ใช่พี่
เออผิดเองแหละ ภูมิใจหรือยัง
ใครมันกินข้าวตอนนี้ปะ
ภูมิใจแล้วเนาะ คนไทยนี่แหละ
รู้ไหมว่าพี่หิว
เดี๋ยวไปกินเด้
โอ้โหเฮ้ยเขาวางคุณหมอว่ะ
เขาอยากให้แห้งตายมั้ง
เขาจะ
น้องเมย์สองนี่หว่า
โอ้ พี่บอกแล้วเราจะต้องชนะ
จ้าชนะมาก
เอาตรงไหนมาชนะวะเนี่ยเกมแบบนี้
อืม
เจ๊ทำไมเราเล่นตาแรกกันสามคน
นี่แหละ นี่แหละดี
มันชนะวะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้สิ
น้ำใจโคตรเลยใช่ไหม
อย่าพูดอย่างนี้สิมันทำให้พี่ดูแย่ ทำให้พี่ดูแย่มาก
ไม่ตาที่สองที่กอบเล่นอ่ะมันปิงเพราะฉะนั้นปิงทำให้เราดูแย่
เอ้ยอันนี้ก็ปิงเมื่อกี้
ไม่ อืม
ไม่
มันปิ
ใช
เชื่อ
งโคตร
่ อันนี้ปิงน้อยกว่าตาก่อนๆนิดนึง
ปิงน้อยๆปิงน้อยๆมันปิงโคตรมันปิงอ่ะพี่แบบ
โอ้ย
พี่วิ่งจูกแล้วเว้ยแล้ววิ่งติดแผ่นไม้เว้ย
โอ้ยคนเร็ว
เร็ว
แต่เร็วมาก
ทำอะไรหรอปล่อยหรอ
ไม่ให้คานลงหลุมใช่ไหมล่ะเพราะอีกนิดเดียวจะถึงก็เอามาก็
โอ้ไอสารถั่วไอ hunter ชั่ว มึงอย่าให้ลูกกูรู้นะบ้านมึงอยู่ไหน กูจะเผาบ้าน
เสียงพี่แม่งเมื่อกี้เหมือนพี่เอกมากเลยอะ
มัน จริงเหรอ
ร
มันสารถั่ว
ถเสียงแทบไม่ทันอ่ะ
มันชั่ว สารถั่ว
ด่าตัวเองอยู่เหรอ
อืม
<laughs> อ้าวยอมรับเฉย
อ้าวเฮ้ยกดรับรางวัลไม่ได้ What?